ผู้ใหญ่คุยแป๊บนึง
เพราะว่ามันคุยกันมาแล้วตั้งแต่เมื่อเช้ามาจนถึงวันนี้เนี่ย พี่น้องทำพิธีเพื่อ จะเดินไปเพื่อเอาปัญหาไปให้รัฐบาลแก้ไข
ตอนนี้ทราบมาแล้วเพราะว่ามีสื่อเราก็รับทราบหมดแล้วทางนี้ครับ ก็ พยายามอยู่ ในวัดเนี่ยมันก็จะได้ไม่
อันที่จริงแล้วนะเดี๋ยวฟังตังเจ้าบ้านนะว่าสิ่งที่ผมขอออกมาเดินเนี่ยบัได้มาคัดค้าน
ความวุ่นวาย
บัได้มาประท้วงบัได้มาอย่างเพื่อจะเอาปัญหาเนี่ยไปแก้ไข ยื่นหนังสือ ในเรื่องของเสนอกฎหมายสี่ฉบับผมยื่นมากับตัวผมเองกับรัฐสภาก็ยังไม่มีคำตอบ มายื่นหนังสือที่กอรมน ในจังหวัดเชียงใหม่ก็ยื่นแล้วยื่นถึงผู้ว่าราชการก็ยื่นแล้วยื่นที่ค่ายทหารผมก็ไปยื่นแล้วมีหนังสือมีลายเซ็นผมที่ในค่ายกาวิระผมก็ไปยื่นแล้วยังบ่มีคำตอบคือผมได้รับทราบในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเลยแล้วชาวบ้านยิ่งมาถูกจับกุมและถูกยึดพื้นที่ถูกตัดฟันพืชผลอาสินที่ปลูกไว้เพื่อจะรอเก็บเกี่ยวทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็บ่มีการยุด แล้วชาวบ้านเนี่ยก็จะต้องมารอรับชะตากรรมอย่างนี้แล้วผมก็คิดว่ามันก็จะลำบากนะ
เขากำลังคุยกันอยู่แล้วพี่ก็รับทราบข้อมูลอยู่ตลอดอยู่แล้วเนาะ
ครับรับทราบกันครับรับทราบ
เมื่อกี้เขาก็เจรจากันอยู่แล้วนะพี่
คือถ้าอย่างนี้มันก็จะ
เดี๋ยวครับ
คงจะภาพไม่ค่อย
ขอว่าได้อธิบายในเรื่องของที่ปัญหาของชาวบ้านก่อนถามว่าถ้าว่าท่านมาให้ผมเดินเนี่ยผมถามว่าท่านสามารถแก้ไขปัญหาให้ชาวบ้านได้หรือไม่
เขานัดวันเวลาคุยกันแล้วเมื่อกี้พี่ก็ทราบความคืบหน้าแล้วใช่ไหมทราบไหม
ครับผมอันนี้ผมก็ทราบ
ทราบแล้วเนาะ พี่ก็ทราบแล้วนี่ก็
ถ้าหากเอา
อาทิตย์หน้าเดี๋ยวท่านปนัดดาเขาก็ท่านก็จะมาแล้ว
เดี๋ยวผมถาม
แล้วท่านนะ
ผู้ที่อาสาสี่ท่านเนี่ยถามว่าถ้าในช่วงแห่งครึ่งชั่วโมงเนี่ยถ้าบ่เป็นผลเนี่ยเขาเดินได้เนาะ
ผมชื่อนายฃาญวิทย์ อร่ามฤทธิ์เป็นอนุกรรมการด้านสิทธิชุมชนคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ผมเห็นว่าการเดินของเราไม่ได้ทำผิดกฎหมายใดๆไม่ได้เป็นการชุมนุมทางการเมืองเกิน5 คน เราชัดเจนนะครับและเราทำตามสิทธิเสรีภาพที่มีรวมทั้งมีตามรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวปี 2557 ถ้า จะจับกุมผมยืนยันว่าผมไม่มีความผิด แต่ผมชุมนุมอย่างสงบถ้าจะจับกุมผมเอาตัวผมไปขึ้นรถต้องขัง แต่ผมยืนยันว่าผมไม่ได้ทำผิดกฎหมายแม้แต่นิดเดียวและผมพร้อมที่จะสู้คดี
ก็ยังไม่ได้ว่าใครทำผิดอะไรแต่เพียงแต่ว่าตอนนี้เขากำลังเจรจาความคืบหน้าในการ
ผมเดินรณรงค์ที่ถูกกฎหมายห้ามผมได้อย่างไร
ขอเขานิดนึงตอนนี้เขากำลังเจรจากันอยู่ตอนนี้ท่านปนัดดาทราบแล้วเขานัดวันเวลากันแล้วในการแก้ไขปัญหานะครับพี่
ถ้าอย่างนั้น ไปรอริมถนน
พี่คอยข้างในนี้เอาจ่อไว้ตรงเนี้ย
ผมเป็นสิทธิ์ของผมครับ ถ้าบอกว่านี่ไม่ใช่สิทธิ์ผมจับผมไปเลย ผมให้แล้วนะครับว่าผมจะรอแต่ผมจะไปรอริมถนน
รอตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อนอย่าเพิ่งไปไหนเนาะ
คุณก็พูดกับผมคุณก็ใช้กฎหมายผมก็ใช้กฎหมาย
เขากำลัง
นี่ตรงไปตรงมานะครับไม่ใช่เรื่องการเมืองเด็ดขาด นี่เป็นเรื่องปัญหาของพี่น้อง ที่ได้รับความไม่เป็นธรรม
ตอนนี้เขากำลังจะอยู่ในขั้นตอนของการแก้ไขปัญหากันอยู่พี่ก็ต้องให้เวลาเขาหน่อย
ผมให้เวลาผมขอไปอยู่ข้างหน้าถนน
แต่ว่าตั้งแต่ครึ่งวันมาแล้วพี่น้องก็รอ การเจรจาตัวแทนไปแล้วกลับมาเนี่ยมันก็บ่มีอย่างคืบหน้าขึ้นมา
ไม่แต่ว่าอยู่ในวัดตอนนี้สื่อเขาก็กระจายข่าวแล้วคือก็ ออกไปก็เหมือนกันนะก็
กระจายข่าวนั้นมันถูกต้องเพื่อว่าชาวบ้านเนี่ยจะได้เปิดโอกาสให้สังคมได้รับรู้
สื่อเขาทราบแล้วก็ อ๋อ ใช่ครับทีนี้เขารับทราบหมดแล้วครับ
พี่เขาทราบกันหมดแล้วส่วนท่านรัฐมนตรีท่านปนัดดาอะไรเขาทุกคนเขาทราบหมดแล้วว่ามีอันเนี้ย นะเขาทราบหมดแล้วเขาทราบหมดแล้วกำลังอยู่
วันนี้ล่าสุดเนี่ยที่ผมได้
ในการประสานงานกันนี่แหละฮะ
เจ้าว่า
ที่
จะ
จะเข้ามาเราอาจจะขยับมานิดนึงข้างถนนหน่อย